เอามา ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยตา
ครับตัวนี้เล่สายเลือดดีนะ
ครับผม
ของเจ้าไก่เขาจะเอา10,000 กับ 500
10,000 กับ 500
แต่ตอนนี้มันสายแล้วขายไม่ได้เขารู้ตัวแล้ว
อ๋อ
เขายอมรับสารภาพ เขาจะเอา 9,500 ไม่มีหมื่นแล้วตอนนี้
อ่า
ครับเพราะว่ามันสายแล้ว
อ๋อ
ยอมรับสภาพว่าวันนี้เงียบ
เงียบ
เพราะว่าเงินบาทแข็งค่า
ราคาแข็งแข็ง
ราคาแข็งๆก็เลยอ่อนลงมาเพราะว่าแดดมันเริ่มออกแล้ว
อืม ครับผม
เงินบาทแข็งค่าเวียดเข้ามาซื้อกับเราแลกเงินเราได้น้อย
<laughs> อ๋อ
พอแลกเงินเราได้น้อยเขาก็มาซื้อวัวที่ถูกลง สังเกตไหมวันนี้มีเวียดไม่กี่เจ้าเอง
อ่า
มีแค่ไม่กี่เจ้าประมาณ 4-5 เจ้ามั้งตามที่เห็นเดินครับก็เลยซื้อถูกตลาดวันนี้สังเกตว่าตลาดจะนิ่งๆนิดหนึ่ง
นิ่งนะ
ครับเพราะว่า วัวก็เริ่มเข้ามาเยอะ
จะซื้อขายยาก ซื้อขายยากนิดหน่อย
แต่ตัวนี้สวยนะ
ตัวนี้สวย
ถ้าใครมีเงินแบบเหลือเก็บซื้อเก็บไว้พวกนี้
อ๋อ
เล่สวยๆเล่สวยๆใช่เล่สวยๆแข้งขาดีๆหน้าตาดีๆ
มีเดเล่สวยๆใช่ไหม
ช่วงนี้เป็นหน้าฝนน้ำลายจะยืดมั่ง มีน้ำหูน้ำตามั่งเพราะว่าแมงกลางคืนมันเยอะมันจะ
อ๋อ
เจาะไงแมงคืนเจาะแล้ว ฝนจะตกฝนตกพอฝนตกวัวพวกนี้จะน้ำลายจะยืดครับจะเป็นอย่างนั้นแหละ ต้องหมั่นดูแลเพราะว่ายุงกลางคืนยุงกัดด้วย วัวช่วงนี้จะผอมเร็ว ต้องขยันดูวัวหน่อยช่วงนี้
แล้วคิดว่าประมาณไหนจะขึ้นราคา หลังจากที่ ตอนเกี่ยวข้าวราคาตอนนั้นกับตอนนี้จะขึ้นไหม
ไอ้ที่แน่เกี่ยวข้าวมันขึ้นอยู่แล้วครับวัวนะ
อ๋อ
เพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จต่างคนก็ต่างขายข้าวได้ต่างคนก็ต่างมีที่เลี้ยงที่ผูกที่มัด
อ่า
ก็ต่างคนก็ต่างมาหาซื้อวัวไปเลี้ยงกันมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นวัฏจักรของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว
วัฏจักรของมัน
ขึ้นครับยังไงก็ขึ้น แล้วถามว่าหน้าไหนมันจะลง พอหว่านข้าวเสร็จครับยังไงก็ลงครับเพราะว่าไม่มีที่ปลูกวัวแล้วต่างคนต่างมาขายออกง่ายนิดเดียวครับวัฏจักรของวัวจะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ อ๋อ
อันนี้คือวัฏจักรของพวกเราเองนะไม่เกี่ยวกับเวียดนะเป็นวัฏจักรของเกษตรกรบ้านเราเอง
อ่า ถ้ามีที่เลี้ยงก็ราคาก็จะขึ้น
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
สังเกตง่ายสังเกตเห็นไหมพอเวลา หว่านข้าวเสร็จปุ๊บ วัวจะถูก
ครับ
แล้วไปถูกอีกครั้งหนึ่งถูกบ้างอีกครั้งหนึ่งตอนเขาจะซื้อปุ๋ยใส่ข้าว
อ๋อ
เห็นไหมครับต่างคนต่างวัวมาดั้มขายซื้อปุ๋ยใส่ข้าวกัน
อ่า
พอเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บต่างคนก็ต่างมีที่ปลูกมีฟางมีหญ้าแล้ว
ครับ
ต่างคนก็ต่างมาแย่งกันซื้อวัว
อ่า
ทำให้วัว แม่ลูกวัวนี้ขึ้นราคา
วัฏจักรมันก็
มันเป็นวัฏจักรของมัน
แต่ถ้าในช่วงนี้ก็คนที่จะเลี้ยงก็โอเคนะ
ถ้าใครมีเงินเก็บช่วงนี้ถ้าจะซื้อเลี้ยงช่วงนี้ดีได้โอกาสครับดีช่วงนี้
อ่า
เพราะว่าวัวตอนนี้มันถูกเห็นไหมวัวแม่ลูกราคาไม่ถึงหมื่น 6-7 พันก็มี
ครับ
9,000ก็มีวัวแม่ลูกนะครับวัวไทยพื้นบ้านเราไทยกลางๆอย่างนี้
ครับ
ถูกครับ เราจะหาซื้อวัวอ้วนไปเลี้ยงเนี่ยอย่างยกตัวอย่างวัวเล่อ้วนอย่างนั้นเราจะเอาไป
อ่า อ่าครับ อ่า
ถ้าวัวเล่อ้วนอย่างนั้นถ้าเกิดเราไปเลี้ยงมันผอมลงราคามันจะเสีย
อ่า
เพราะเราซื้อไปเราซื้อเป็นวัวอ้วน
เพราะไม่รู้ว่าเขาคุ้นมาหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมเราไปเลี้ยงธรรมชาติอาจจะ
ใช่ อาจจะผอมลงแต่ถ้าวัวอย่างนี้เรารู้เลยว่าเป็นวัวธรรมชาติเนี่ยตอนนี้
อ่า อ่า
เวียดมีคนเดียวที่เดินถือหมวกอยู่
ครับ อ่า เวียดนะ
ครับวัวมันจะถูกหน่อยช่วงนี้ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้นผมก็เดาว่าจะขึ้นตั้งนานแต่ไม่ค่อยขึ้นก็ไม่ขึ้นสักที
ก็ต้องดูที่ทุกตลาดก็คึกคักนะตามที่ติดตามดู แต่บอกว่า
เหมือนกันครับ
ก็ออกเยอะแต่บอกว่าทำไมมันวัวยังเยอะอยู่
ก็วัวต่างคนก็ต่างเอามาขายนี่แหละครับที่มันเยอะเห็นไหมที่ตลาดอุบลแต่ก่อนเคยคึกคักเดี๋ยวนี้ก็เงียบ
อ่า
ตลาด อุบลก็เงียบแยกการช่างศรีสะเกษก็เงียบ
ครับผม
ผมเอาวัวไป8-9 ตัวได้ขายตัวเดียว ครับ
อ๋อ
แยกส้มปล่อยอุทุมพรครับเห็นไหมเอาไป 5 ตัวไม่ได้ขายสักตัว
สมปอย
ครับ พอไปตลาด ที่สุรินทร์ตลาดบ้านสวายสุรินทร์เห็นไหม
บ้านสวาย
เอาวัวไป8-9 ตัวได้ขายตัวเดียว พอมาที่นี่ วันนี้พอได้ขายหน่อยขาย3-4 ตัว
อ๋อ
ก็ถือว่าเงียบอยู่ดีๆครับ
อ่า
เพราะว่ามันจะเงียบประมาณอาทิตย์มันจะเงียบเงียบเหมือนกันหมด
แต่วันนี้วัวก็เข้าเยอะนะ
เข้าเยอะครับเข้าเยอะ
ดูเออเข้าเยอะหลักพันขึ้นนะ
พ่อค้าเพื่อนสายนายฮ้อยเริ่มรู้กันแล้ว
อ่า
เพราะว่าตลาดนี้ดีอย่างว่า มันไม่แฉะครับฝนตกแล้วมันไม่แฉะ
อ๋อ
รถมันไม่ติดลม
ครับผม
สำคัญเข้าง่ายออกง่ายครับออกก็ไม่ได้เสียค่าเงินออกค่าเก็บ
อ๋อ
ค่าบัตรผ่านทางเพราะว่า ประมาณ9 โมงเช้าเขาก็ปล่อยออกแล้วกำลังพอดีเลย เรากำลังเคลียร์เงินกับพวก พ่อค้ามาจากทางเพชรบุรี ทางต่างจังหวัดครับลงใต้ลงอะไรมั่ง วัวที่เขาซื้อไปเรากำลังเคลียร์เงินกันจ่ายเงินกันเรียบร้อย
อ่า
ทำใบซื้อขายกันครับทำใบเคลื่อนย้ายกันส่งมอบวัวรับเงินกัน9 โมงเช้าเราก็กลับพอดีกำลังดีเลยครับ
ครับครับ
อากาศยังไม่ร้อน
ครับผม
กำลังดี
แต่อนาคตดูว่าจะแคบนะสังขะเราเนี่ย
แคบครับแคบ แต่ก่อนวัวเข้า100 กว่าตัวครับเดี๋ยวนี้หลายร้อยตัวครับแต่ก่อนตลาดกว้าง
อ่า อ่า
ครับแต่ก่อนนี่เดี๋ยวนี้รถเข้าเยอะรถเข้าเยอะวัวเข้าเยอะตลาดจากกว้างๆก็เลยกลายเป็นแคบ
ครับผม
เห็นไม่มีต้นไม้ร่มรื่นดี
อ่า
บรรยากาศก็ดีด้วย ครับอย่างเงี้ยหน้าเพื่อนสาธารณะห้อยหน้ามาเล่นมาเที่ยวหน้ามาแลกเปลี่ยนซื้อขายวัวควายกัน
อ่า
ถึงไม่มาซื้อก็มาดูหาประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับครับ ครับครับผม
โอกาสหน้าถ้ามีก็มาซื้อมาขายกันครับมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
ครับ
มันไม่แฉะ ครับมันดีตรงนี้แหละ
นี่แหละครับคือผู้เชี่ยวชาญด้าน
ครับ
โคกระบือของตลาดสังขะเราครับผม
ครับของผม จะเป็นเสถียรฟาร์มโคขุนที่อำเภอดงเกี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ๋อ
ครับเป็นอยู่ที่โน่นแต่ผมจะมาขายที่นี่ผมไปทุกตลาดแหละ
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเรื่อง เลี้ยงวัวขุนส่งออกจีนออกเวียด ผมว่าผมจะทำชองที่สุด
เห็นเห็นเห็นใน YouTube บ่อยเห็นเห็นเห็นประจำ
ครับ ครับนั่นแหละผมจะช่ำชองเพราะว่าพวกผมส่งออกประจำ
ครับผม
เวียดคนที่ผมชี้เมื่อกี้นั่นแหละพวกนี้ก็มาซื้อวัวอ้วนกับพวกผมนี่แหละ
อ่า อ๋อ
แต่ตอนนี้เขายังไม่ซื้อครับเขารอให้เงินบาทอ่อนค่าก่อน
อ่า
ครับจะเป็นอย่างนั้น
ช่วงนี้เงินบาทแข็งแข็ง
ครับเงินบาทแข็งครับ
ก็
ก็ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้น
ครับครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกท่าน
ครับ ครับครับผม อันนี้ก็ผู้เชี่ยวชาญด้านโคกระบือของเราครับ นี่ครับ บรรยากาศ